2เหรียญขั้นต่ำ 3,000 บาทนะครับใครมีเหรียญแบบในคลิปนี้นะครับใครไม่มีหรือยังไม่เข้าใจมาดูคลิปอธิบายนะครับ2เหรียญแบบนี้ขั้นต่ำ 3,000 บาทแน่นอนนะครับมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับเหรียญ1บาทรุ่นนี้นะครับเหรียญ1บาทรุ่นนี้หลายๆท่านคิดว่ามีคิดว่าใช่แต่ว่าดูก่อนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทหลังวัดนะครับ เหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วปีพ.ศ. 2525 นะครับเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญปกตินะครับเป็นเหรียญบล็อกหายากนะครับบล็อกพระเศียรเล็กนะครับนี่นะครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้เป็นเหรียญ1บาทหลังวัดเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับสังเกตดูดีๆนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับผมรับซื้อบล็อกพระเศียรเล็กนะครับอันนี้พระเศียรใหญ่นะครับรับซื้อพระเศียรเล็กนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 2,000 บาทนะครับนี่นะครับย้ำนะครับว่ารับซื้อ1บาทหลังวัดบล็อกพระเศียรเล็กเริ่มต้นที่เหรียญละ 2,000 บาทสวยๆซื้อสูงสุด 4,000 บาทนะครับ1บาทหลังวัดบล็อกพระเศียรเล็กนะครับเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่อันนี้ราคาหลักพันบาทเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญ1บาทครุฑแบบที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ พระเศียรตรงนะครับย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับเพราะว่าพระเศียรตรงเป็นเหรียญแบบที่หายากนะครับเหรียญ1บาทครุฑแบบปกติทั่วไปที่เราพบเจอกันบ่อยๆที่เรามีกันแทบทุกบ้านนะครับจะเป็นหัวกลับแบบนี้นะครับด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันนะครับอันนี้ก็คือเหรียญปกตินะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญปกติสภาพผ่านการใช้งานนะครับก็ขายได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าขายได้หลักสิบนะครับผมรับซื้อเหรียญ1บาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานแบบปกติไม่ใช่แบบหายากนะครับอันนั้นซื้อเหรียญละไม่เกิน20บาทเน้นรับซื้อจำนวนมากนะครับแต่ว่าถ้าใครมีแบบนี้นะครับ1บาทครุฑพระเศียรตรงแบบนี้ซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับขั้นต่ำนะครับราคาตามสภาพ2เหรียญนะครับใครมี2เหรียญอย่างน้อยๆขั้นต่ำ 3,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับ1บาทหลังวัดบล็อกพระเศียรเล็กและ1บาทครุฑพระเศียรตรงนะครับ